ไม่เชิงนะครับจริงๆแล้วปอดเนี่ยเวลามีน้ำท่วมเกินไปนะครับ
เดี๋ยวนี่ชมเข้าใจแล้วใช่ไหม
ชมเข้าใจเข้าใจเข้าใจบ้าง <laughs>
<laughs> อ๋อ คุณหมออธิบายนิดนึง
บางครั้งถ้าถ้าน้ำเกินไปปุ๊บเนี่ยการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในปอดนี่ก็จะลดน้อยลง
ครับ
อันนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราให้ ยาขับปัสสาวะหรือให้น้ำออกมากเกินไป
อืม
พอแห้งไปปุ๊บเนี่ยเลือดกลับเข้ามาหัวใจได้น้อยหัวใจก็จะบีบเลือดออกไปได้น้อยลงไปด้วย
แล้วก็มีเรื่องไตอีกคุณ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไตก็จะแย่ลงไปด้วยเลือดไป
หมอ เออ
มันต้องสมดุลกันหมด
เลี้ยงไตก็น้อยลง นั้นต้องพยายามให้สมดุลมากที่สุดในระดับหนึ่ง
อืม ถึงขั้นตอนนั้นชมออกออกทีวี ร้องไห้ขอเลือด
ใช
ไอตอนนั้น่เป็นยังไงฮะคุณหมอครับมันน่ากลัว
ก็คือว่าอย่างที่บอกคือว่าเราต้องผ่าตัดแบบค่อนข้างฉุกเฉินมากค่ะแล้วก็คุณพ่อก็คือเอ่อเป็นชาวต่างชาติเนาะ
ครับ อืม
เลือดก็คือเป็น เอ ไอ เอช negative ใช่ไหมคะซึ่งก็
ไม่เหมือนกรุ๊ปคนไทย
ก็ ไม่เหมือนก็คือพันคนจะมีสักสามคนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะก็ ก็ต้องหาเลือดกันค่ะแล้วก็ผ่าแล้วก็ยังต้องเราก็ยังต้องมีสแปร์ไว้
อืมอืม
นะคะสำหรับเอ่อหลังจากนั้นถ้าเกิดภาวะเลือดจางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคุณหมอค่ะ
อืม แล้วได้เลือดมาไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ
เกินพอดีเลยนะครับเกินพอแล้วมีเหลือไปให้คนอื่นด้วยนะครับตอนนั้นช่วงช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าได้เลือดมาเยอะมากแล้วก็เอาไปบริจาคให้ทางสภากาชาดได้ช่วยเหลือคนอื่นไปด้วยเลยครับ
โอ้ นี่เป็นเพราะน้องชมพู่นะครับถ้าเป็นน้องทุเรียนน้องส้มน้องเงาะอะไรไม่ได้นะไม่ได้ต้องเป็นน้องชมพู่ออกมาปุ๊บคนโอ้โหชื่นชอบแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะฮะในการบริจาคทีนี้พอผ่านช่วงเวลานั้นมามาถึงขั้นตอนการดูแลคุณหมอศิกรอยู่ถึงขั้นตอนนี้หรือเปล่าครับ
ก็ตั้งแต่ คุณเจนเข้าโรงพยาบาลนะคะเนื่องจากตอนแรกคุณเจนเนี่ยเป็นเบาหวานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะก่อนหน้านี้ก่อนเข้าโรงพยาบาลนี่ก็ได้รับการรักษาด้วยการฉีดอินซูลินอยู่แล้วนะคะแล้วก็ช่วงที่รับการผ่าตัดและหลังการผ่าตัดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องควบคุมน้ำตาลให้ดีตลอดนะคะซึ่งก็จะมีปัญหาในการควบคุมค่อนข้างมากนะคะเพราะช่วงนั้นน้ำตาลก็จะสวิงนะคะเราก็ต้องรักษาระดับน้ำตาลที่ใกล้เคียงคนปกติที่สุดนะคะต่ำไปก็ไม่ได้นะคะสูงไปก็จะมีปัญหากับการฟื้นตัวของโรคนะคะในกรณีของคุณเจมเนี่ยช่วงที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ควบคุมด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าอินซูลินปั๊มนะคะเป็นการควบคุมน้ำตาลให้ในระดับใกล้เคียงคนปกติได้ดีสุด
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม อ๋อคือมันขาดเมื่อไหร่มันจะเติมเมื่อนั้นถ้าไม่ขาดก็ไม่เติมอะไรอินซูลินปั๊มเป็นยังไงครับ
คือมันอินซูลินปั๊มมันก็จะมีเทคนิคคือก็คล้ายๆกับว่าเราให้เครื่องมือเนี่ยทำงานแทนตับอ่อนของคนไข้
ครับ
นะคะคือมันก็จะมีระดับอินซูลินที่เราตั้งไว้ว่าเป็น basal อินซูลินนะคะในระดับต่ำๆตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ถ้าเรามีการให้อาหารคนไข้ซึ่งในช่วงแรกที่คนไข้ทานเองไม่ได้ให้อาหารทางสายยางนะคะเราก็ตั้งก็สามารถจะตั้งตั้งเครื่องไว้ได้ว่าก่อนจะทานอาหารเราก็จะให้อินซูลินเท่าไหร่เพื่อให้ควบคุมให้น้ำตาลหลังทานอาหารอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
อืมอืม อืม
ซึ่งก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามคนไข้นะค บางช่วงนี้ก็จะมีช่วงที่ทานอะไรไม่ได้เลยนะคะก็ต้องปรับระดับยาแล้วก็ต้องได้รับการเจาะเลือดตรวจระดับน้ำตาลค่อนข้างถี่หน่อยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ภายหลังจากพ้นช่วงวิกฤตแล้วตอนที่คนไข้ได้เริ่มย้ายเข้าไปสู่วอร์ดธรรมดานะคะตอนที่ก็เริ่มทานอาหารเองแล้วก็ปรับระดับยาตามระดับน้ำตาลนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ตอนกลับบ้านเนี่ยคุณเจมส์ก็เปลี่ยนวิธีฉีดอินซูลินนะคะก็คือเลียนแบบเครื่องนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยจะฉีดอินซูลินวันละสองครั้งก่อนอาหารเช้าเย็นแต่ก่อนกลับบ้านนี่ต้องเปลี่ยนเป็นสี่ครั้งนะคะจะฉีดก่อนนอนหนึ่งหนแล้วก็ก่อนอาหารทุกมื้อสามหน
ครับ เพราะว่าอะไรฮะ
นะคะ ก็คือคล้ายๆกับเครื่องค่ะคือมันเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ
อ๋อแต่ไม่ได้ฉีดเยอะใช่ไหมปริมาณไม่ได้เยอะหรือหรือหรือไงฮะ
ก็ คือก็เป็นโดสค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับในกรณีของคุณเจมส์เพราะว่าน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ
นะฮะ อ๋อ
นะคะแต่ว่าก็คือถ้าคนไข้ทานเยอะเนี่ยระดับอินซูลินก็ต้องใช้เพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ว่าคนคนไข้ก็สามารถจะตรวจน้ำตาลเองที่บ้านได้นะคะคือถ้าระดับน้ำตาลขึ้นเยอะก็ฉีดเยอะขึ้นแต่ถ้ามื้อไหนเกิดทานไม่ได้ทานได้น้อยน้ำตาลต่ำแล้วก็ฉีดน้อยลงได้
อืมอืม ครับ อืม
นะคะ
คุณหมอถ้าเคสของคุณเจมส์ ถือว่าดูแลตัวเองดีไหมครับในในช่วงเวลาที่ดูแลรักษากันมา
ตั้งแต่ มาเป็นคนไข้ของที่นี่นะคะคนไข้ก็เป็นคนไข้ที่ดีมากนะคะทางครอบครัวเป็นครอบครัวที่เอาใจใส่มาก
ครับ เพราะว่ามีลูกสาวเป็นดารานะครับอ๋อไม่เกี่ยว <laughs> ดูแลยังไงฮะดีมากเลยครับ
เนอะ ก็คือมีคือคุณเจมีภรรยาที่เอาใจใส่มากนะคะก็คือร่วมมือ
อืม
ร่วมมือกับหมอในการควบคุมคนไข้นะ
นี่คุณหมอพูดนะครับผมว่าภรรยาจะแข็งมากส่วนในในเชิงของคุณเจมส์เนี่ยโอ้โหบังคับกูมากเลย <laughs>
เรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดมากเลยแทบจะนับแคลอรี่กันเลยนะคะ
แล้วฮะ
ค่ะคือเราจะต้องประสานกันเลยเพราะว่าภรรยาจะทำกับข้าวมาจากที่บ้านนะคะคุณเจนไม่ทานอาหารโรงพยาบาลนะคะแต่ทานอาหารฝรั่งนะคะเราก็จะดูว่าเช้าจะกินอะไรนะคะกลางวันทานอะไรเย็นจะทานอะไรภรรยาจะหมอจะถามไว้ก่อนเลยว่าวันนี้จะกินอะไรบ้างเราจะได้โปรแกรมไว้ถูกว่าเราจะให้อินซูลินเท่าไหร่นะคะแล้วก็กลับไปบ้านเนี่ยก็จะใช้โปรแกรมคล้ายๆเดิมนะคะที่บ้านจะรู้ว่าถ้ากินอะไรจะต้องฉีดเพิ่มถ้ากินอะไรจะฉีดลดลง
โอ้โห ครับ อ๋อ ฮะฮะ อืม อืมเอ๊ะทำไมคุณเจมส์บอกว่ากลับบ้านไปอยู่โรงพยาบาลสบายกว่าเยอะเลยชอบมากเลยที่นี่มันมันเกิดการอะไรยังไงฮะชมพู่ฮะ
นะคะ
ก็เขาก็จะมีเพื่อนเยอะอยู่โรงพยาบาลมีสาวๆมี
หมายถึงพยาบาลอ๋อ
ใช่ มีพยาบาล
อ๋ออยู่บ้านมีแต่คุณแม่
มีคุณแม
ภรรยาอย่างเดียว
่ใช่
อ๋อ ครับ <laughs> คุณหมอครับมีมีสำรองไหมฮะเอ่อขอชุดพยาบาลหน่อย เพื่อกำลังใจคนไข้จะได้ดีขึ้น
ตรงไหนต้องเอาชุดพยาบาล ซี ซี ยู ให้
<laughs> และอย่างนี้
ค่ะ
มีผลไหมฮะมีผลไหมพอกลับไปบ้านปุ๊บหลังจากออกจากโรงพยาบาลกลับไปบ้าน ผลทางจิตใจคุณพ่อเปลี่ยนสถานที่ที่นี่ดูสบายมีคนคอยดูแลตลอดเวลา
ค่ะ
กลับไปบ้านเป็นไงบ้าง